ถ้าใครารหรืออะไรเนรับเจตเทศไทยถ้าไม่ปฏิบัติธรรมเป็นเมืองขึ้นเขาเนี่ยไปขี้คาเขาเนี่ยเนี่ยนั่นไม่ใช่ถ้าไม่ปฏิบัติตา,ตามอย่างนี้จะไปว่าทหารไม่ดีใครอย่าไปว่าใครนะว่าตัวเองดีกว่าแล้วลรู้ไหมกฎแห่งกรรมอ่ะไม่เป็นยังไงวัจจักหมุนไปสู่ความหายนะเนี่ยเดี๋ยวนี้พวกเรามาแต่ความสมาธิอย่าลืมนะพะม่าเข้าเลยนะยวนเข้าปั๊บยึดหวงเยียออู มองเดียวมันรู้มันรู้จุดอ่อนของคนไทยอ่ะเหมือนอย่างใบไข่าบางอาจารย์เชนะไอพม่าทั้งเจ็ดครั้งแต่แล้วพมารู้จุดของคนไทยปั๊บปังเดียวแต่ความมัคทีมันเผาไข้บางอาจารย์ฆ่าตายหมดเลยอ,อย่าลืมนะว่าในจรย์หนเทียวหลวงสานพันเรืองว่าเก่งฆ่าแม่ทัพพม่าตายไม่ใช่เี่ยไอหลวงสานพันเรืองในจัน์หนเทียบอยากจะขี้เมาแล้วก็ยุทธวิธีดาบเป็นเพรงดาบนะเป็นชาวบ้านที่ฆ่าพม่าตายคือแม่ทัพคือผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยนี่เขียนประวัติศาสตร์ผิดมายกย่องผู้หญิงเลยผู้หญิงเนี่ยนุง่งตรงกุเป็นตะเบงมานแล้วไปล่อลวงพมา่าอย่าลืมนะผู้ชนะสิทธิมันแพ้ที่ไหนอาจารย์เดชแพ้ที่ไหนนี่อาทิตย์นี้เนี่ยที่ข้าพม,าม่าตายแล้วก็ผู้หญิงรุ่นนั้นไปรอ้อง,งเลพลงแซลแซวพม่าแซวไปจะมาเถลอฟันคอเลย ล้ว่วามามันก็ลองมาเพลงเพลงพม่าเหตุแต่ข้อแท้จริงเรียกว่าพม่าเหตุเหตุไปเหตุมาเลยก็เราแซลไปแซลมาฟันคอแม่ทัพตายรอนถึงบาจาหยงเสวดีเรารย์งเสวดีก็บอกเอ๊ะทำไมเนี่ยพนาดให้แม่ทัพในกองฝีมืออย่างเลิศต้องผ่าไปโดนตายโดนฆ่าตายพ่วยใหะไร้ทำไมอาจารย์หาานุ่กีวเรื่องสารทะเลียงมันเก่งแค่ไหน เอาช้างเอาควายมาเป็นช้างแล้วเมาเนี่ยแล้วมันจะไปข้ามมาได้เหรอเนี่ยลองคิดกันดูนะคิดดูออาชาวบ้านมันเป็นเพืงอาวุธไหมขนาดแม่ทัพในกองฝีมือในสงครามเนี่ยทําไมมาโดนฆ่าตายที่ะ้านบางจังไม่ใได้ไม่ใช่ในจานหนูเที่ยวเมาเนะอย่าลืมนะผู้หญิงนะใครเป็นหัวหน้าผู้หญิงต้องบอกเลยผู้หญิง,ปง,ญงเปล่าผู้หญิงเปล่าโน่นอเภอวิเศษจช้านอนเมียท่านกำนานท่านคุณ ไอ้ธรรมะาฆ่าผัวเขาตายในเมื่อฆ่าผัวเขาตายแล้วเขาก็รวมพลเลยผู้หญิงนะไม่เขียนประวัติศาสตร์เลยเนี่ยนะประวัติศาสตร์ไม่ได้กล่าวถือกล่าวไม่ได้สิกล่าวไม่ได้ไพมมไเพราะไอ้ธรรมะมันเผาไปสองพันสามร้อยสิบมูล้วก็เล่าประลามประหลามาก็เขียนประวัติศาสตร์อยู่ที่ฝรั่งหมดมีภาษาฝรั่งอยู่ฝรั่งอยู่ที่ฝรั่งหมดนัทนจะบอกให้แล้วก็เล่าสั้นว่าคุญิงกล้องผัวเป็นกำนานเป็นขุน บรรดาศักดิ์เป็นขุนเป็นหลวงคำนั้นนี่เป็นหลวงเป็นขุนเลยทีนี้แค้นใจขึ้นมาก็รวมพลเลยรวมผู้หญิงยิงเรือเปรียมดาบ<ม>แล้วผู้หญิงเป็นดาบไหมเนินสองให้ผู้ชายไปเดือดพระกายเป็นเพลงดาบไหม,ไ,หมไม่เป็นไม่เป็นก็ต้องสู้สู้แะละก็รวมพลได้สี่ร้อยคนเดินทางไปเลยเมืองพรมเมืองอิน เมืองสิงอยู่ที่เมืองำอำเภอจันทร์เมืองสุพรรณบุรีบ้านช้างบานตาลบ้านพลาจะแหวงหาบ้านุูมบ้า,บานอำเภอวิเฉษชัยชานุชฝันกบจำรวมหมดก็มาอยู่บางจันทร์มาบางจันทร์คุณหญิงร่างเป็นคนออกอยู่บ้นานอยู่บาทเอาพวกหญิยยงไม้หมดแม่ไม่แม่ร่างไม้หมดยอมเสียตัวเสียภายนอกฆ่าพ่ม่ไม้หมดยอมถวายไปพระาพราชพิธีเจ้าค์พระราชา อูยิ้มถือดาบแล้วไปร้องลาททำเพลงร้งองเพลงอีแซวจำไว้แซวพมา่า <c oughs> เพลงอีแซวดีนี่ใครว่าเป็นไหมไม่เพลงร้องไว้นี่จะอาตมาจะบอกอาจารย์เสรีทั้งท,งทั้งทำให้เก็บเพงลงแซวไว้ก <c oughs> ันแซวพมา่าจึงเรียวกว่าเพลงอีแซวแซวไปแซวมาพมา่าก็ร้องลามพมา่าเหพมา่พมาเห <c oughs> แล้วก็ฟันคอแม่ไม,ม่เห่เลย ถ้าแม่ทัพตายแล้วมันต้องยกทัพกลับดาวโหงโชคดีบอกเ่าเข้าใจทําไมนี่ฝีมือดีทําไมไปโดนฆ่าตายไอ้หลวงจันทร์พันเรืองอาจารย์โอเคกันไม่เก่งแค่ไหนเอาส่งไมาส่งไม้ทาไปโดนฆ่าตาอีกฆ่าตาเยะทํทำไมร้อนใจถึงโหงโชคดีไอ้เจ้าหามอนไปรับอาสาไอ้ไอ้มอนรามันไปรับอาสาบอกข้าพเจาจยช่วยขอให้ตังค์เขาไปจ้าไปแม่ทัพบ,บ้างโอเค เอาตังแล้วก็บอกจุดไอ้ไข่บางจานเลยบอกว่าไปยุ่ยแย่ให้ผู้หญิงมาแตะกันชะผู้หญิงนี่มันละเอียดอ่อนเ<ม><ฮ>ชื่อคนง่ายหูเบาเริ่มยุ่ยผู้หญิงแตะกันหมดเลยพอแตะกันหมดปับ๊บเอาละยกกองทับละทีเนี้ยไอ้หลวงสารพันเรียงโดนฆ่าทหารหมดผู้หญิงทองผู้หญิงชายโดนฆ่าหมดมันมาแตะกันตามมแล้วผู้หญิงปล้องถึงกับความตายคือหูหน้าผู้หญิงปล้องตายแล้วก็ ไอ้พวกผู้หญิงนั่น่ะมันไม่รู้จะพึ่งใครเนี่ยเลยจีเนี่ยเผาเผาเลยอาจารย์ทำโทษก็อบอกฤิษีมาสองคนที่สำเร็จฌา,า,า,านธมบัตรเราหนีคืนนี้เลยอ้าวผู้หญิงมามเนี่ยเอานักคาถานไปเอาคาถานี้ไปทองคา,า,าถาไว้จะไปแอบตามไอ้ําละเมะคาถาคลายแพ้วมันจะได้ไม่เห็นปิดบางใครบางใครแล้วอาจารย์ทำโทษาาก็หายวับเขาฌานธรรมบัตรไปหมูเขาใหญ่เรียกว่าดวงพยาไฟ นะไปอยู่ในถ้ำน,นี้อัตมาเนี่ยเป็นพิสูจน์ไปกอบพันเอกชมจุขันธ์รัตตอนเป็นพันโทเป็นผู้พระปองพันดู่ถูกการงานึ้นใหญ่ไปนั่งอยู่ในถ้ำน,นี้จึงได้เห็นคาถานว่าาจาร์ธรมมโทษมาเขียนไว้ในถ้ำอัตมาจึงจดยเลย,เยแล้วก็เราก็เขียนประวัติศาสตร์บอกว่าอาจารย์ทำบมโทษพม่าขาดตายตายที่ไหนผู้สมเด็จชานธรรมบัตเ,เรียกว่าดวงพญาไฟ ไปโมที่ดงพญายาไฟแล้วอยู่ในถ้ำนั้นแล้วเขียนว่าในถ้ำครบเลยเปนทาพรโลกเลยแล้วยางว่าพระเจ้าคุณสมบุรีก็มีอย่างนี้เหมือนกันอันนี้เราต้องไ่ครบคร่าบโดยผลทายตั้มาก็ไปนั่งในถ้ำนั้นเจ็ดวันไม่ต้องฉันข้าวไปเจ็ดวันจะฉันข้างหนึ่งถามพันโทพันเอกชมทุกขันรานได้ผ mm ู hmm. ้ที่เรื่องอำนาจจิต mm hmm. แล้ตั้มาจึงจดคาถานี้มาเป็นภาษาขอเป็นคาถาของอาจารย์ธรรมโชติ แล้วเขาขึ้นเขาใหญ่ในนั้นและเกศประวัติศาสตร์โบรามศาตรยข่าพระเสด็จฉานได้ท่านนี้ท่านบอกแล้วเนี่ย <c oughs> พื้นเนี่ยตายหมดนะดวงชะตาขาดนะแลวท่านจะให้คาถานเนี่ยให้คาถาผู้หญิงไหพอในจานหนูเที่ยวลุงสารบันเลี้ยงตายของใจหายไปหมดแล้วผู้หญิงมันก็ไปหมอบไปละมเอ,อมามาไม่เห็นเ <c oughs> ขาเรียกคาถาบังกลัดก็ไม่ตายรอดมาได้ <c oughs> แต่ <c oughs> ที่เราแต่ทับ ไอ้บัรจารยเพราะคุณหญิงปล้องถึงกับความตายหัวหน้าตายต้องยกจองคุณหญิงมันเซไอ้หาในจานโอเที่ยวเด็ดดีจะ่ที่เมาถือขวานไม่เขาเลือกล่าควายขี่เป็นช้างไอ้พม่ามันตรีนแแย่ซะก็จะตายหะนี่เห็นไหมเนี่ยชัดไหมทำให้เขียนผิดว่าหลวงสารพันเลี้ยงแหมยกจองแล้วคุณหญิงปล้องเอาไปไหนที่เป็นเมียท่านขุนอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญที่อดพม่าคาคูเขาตายนะ อายุ48ปีไม่รู้กันไม่จริงแล้วมีเล้ะท่านนี่นาไอ้ใครพมามันเป็นเพลงกบีน่ะแล้วลมันเคยลบเปล่ารอปืนขึ้นมายิงป้องเยอะก็แตกแหละจะไปสู้เลยพมา่าพูดญิงเนี่ยนะฆ่าแม,ม,ม่ทัพตายวิ่งไ่ทัพมาหมายกินเลี้ยงเลยพูดญิงออกง็ออกไปเลี้ยงยออกไปเลี้ยงเลยนะออกไปเลี้ยงนะแม่ทัพพม่าก,ก็ กินเหล้ากินเหล้าเลยก็ผู้หญิงไปร้องเพลงแซวไปแซวไอ้พม่าแซวไปแซวมาพมา่พมาก็ลาพมา่พมาเหพม่าเหเดี๋ยวนี้เรียกว่าร้องเพลงพมา่เาเหเข้าใจไหมต้องรู้จริงสิเอเผลอหน่อยฟันคอเลยล้มฟันแม่ทับอย่างเดียวเพอแม่ทับแต่ผมจะหาแล้วไอ้พวกนั้นก็ต้องยอมี่เข้าใจไหมผู้หญิงเนี่ยเป็นร้อยๆมาเจอผู้ชายพอทับ สุดท้ายอาจารย์ชมโทษบอกว่าชาะตาขาดแล้วก็ผู้หญิงกล้องตายเนี่ยตายตายแล้วก็ลูกน้องก็เสียคนสุดไอ้มอนไอมองไอ,อ้ไอลามันมาไปบอกว่าจุดก่อนทองผู้หญิงเนี่ยที่ชนะพ,พม่ามาได้เพราะผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเลยก็ไอพวกลามมนก็มายุ่งผู้หญิงแต่กันผู้หญิงแต่การหาว่าผัวปีชู่ก็เธอเธอเป็นปีชู่ก็คุณนนท นาเข้าวนาข้าวแตะกันเลยแตะกันเลยก็หมดความทันทีพม่ามาเผา,า,าเผา,าทันทีนี่เห็นไหมเนี่ยในจานหนูที่เอาก็ยกกองท่าปายตายหาแม่หมดเลยตายด้วยอํานาจโทรศทิ้งดุร้ายมากเห็นไ,ไหมดุร้ายใครไปเอาไม้แยงได้ใครไปอีดได้ฮะอ่ะคอเลยฮะอ่ะคอเลยนะเนะดี๋ยวนี้เหรอครับไม่ใช่มาก่อนี่ฟังรถเนี่ยในมาสุดท้ายในหลวงเสด็จถวายพระกุศลอุทิศใช้แก่ไขาบางจัน แล้วก็โอชาลราชร่างวัดตัดดวงมิตรไอ้พวกดวงวิญญาณไปเกิดเหมือนต้องมาขาไปสิทธิช์ชนะแต่แม่ต้องรู้จริงๆอน่อยสิอาโยโทสะดุร้ายไอ้ที่เราตายถนนเนี่ยมันไม่เช่อยู่ถนนเนี่ยอย่างโง่มันก็ไปเกิดไปที่ไหนมันไปแล้วแต่ไอ้ตายเนี่ยมีจได้แต่สงคุผู้มียทะเลาะกันเรื่อยไปหาเมียมีชู้ไปเลยพยินก็วิ่งรถเข้าชนไอ้รถชุ้เลยตายอยู่ตรงนั้นเลย ดุร้ายหลอกเก่งอ่ะนี่ยสาด้วยน้ำโทรศัพท์ไปอาุรกาลจำไหมบางคนรู้จริงทีน้าอ่ะรู้มาจริงมีเหตุผลนี่นำาฝากบางคนนี่รู้มาจริงบางทีรถถูกรถชนตายถูกยิงตายก็ถืออยู่ตรงนั้นไม่จริงจำไว้เป็นหลัก